ประชาชนและข้าราชการจังหวัดจันทบุรีครับได้ถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณอาคารศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่อาคารศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีสรงน้ำพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ โดยเปิดให้ประชาชนข้าราชการและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมถวายสักการะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสงบและเปี่ยมด้วยความอาลัย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำข้าราชการและประชาชนยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีเพื่อแสดงความอาลัยก่อนประกอบพิธีส่งน้ำพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามถวายความอาลัยจากนั้นเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานถวายสักการะตามลำดับ นายกายสิทธิ์ธนพัฒนากุลอายุ 61 ปีชาวจังหวัดจันทบุรีกล่าวด้วยความอาลัยว่าเคยมีโอกาสรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อปีพ.ศ. 2524 และยังจดจำพระเมตตาได้ไม่รู้ลืม พร้อมตั้งปณิธานว่าจะน้อมนำแนวพระราชดำริด้านศิลปะวัฒนธรรมและการอนุรักษ์ประเพณีไทยมาปฏิบัติและสืบสานไว้ให้คงอยู่สืบไป
และที่วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนางอรจิราสิริมงคลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายน้ำสงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำผู้ร่วมงานยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยก่อนถวายน้ำสงพระบรมศพและลงนามถวายความอาลัยโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบสำนึกในพระเมตตาที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกของพสกนิกรชาวไทย ทั้งนี้ภายหลังสำนักพระราชวังประกาศการสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2568 จังหวัดสมุทรปราการได้สั่งการให้หน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสาประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พร้อมกับเครื่องทองน้อยและแพรไว้ทุกข์รวมถึงให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกข์มีกำหนด1 ปีพร้อมขอความร่วมมือภาคเอกชนงดกิจกรรมรื่นเริงเพื่อร่วมถวายความอาลัยโดยพร้อมเพรียงกันทั่วจังหวัด
จังหวัดสระแก้วครับได้จัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดสระแก้วพระอารามหลวงอำเภอเมืองสระแก้วเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความไว้อาลัย ภายในพิธีคณะผู้บริหารระดับสูงหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดสระแก้วได้เข้าร่วมถวายความอาลัยอย่างพร้อมเพรียงท่ามกลางบรรยากาศอันสงบและเปี่ยมด้วยความสำนึกในพระเมตตาที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกรชาวไทย ทั้งนี้จังหวัดสระแก้วได้เปิดให้ประชาชนร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพและถวายสักการะณวัดสระแก้วพระอารามหลวงตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเพื่อเปิดโอกาสให้ปวงชนชาวไทยได้ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ที่ห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารศาลากลางจังหวัดระยองศูนย์ราชการจังหวัดระยองตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพและลงนามถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดระยองเข้าร่วมพิธีด้วยความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ ภายในพิธีเป็นไปด้วยความสงบและสำรวมผู้เข้าร่วมต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกของพสกนิกรชาวไทยตลอดรัชสมัยทั้งนี้จังหวัดระยองได้มอบหมายให้ทุกอำเภอจัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพและร่วมลงนามถวายความอาลัยพร้อมกันทั่วจังหวัดเปิดโอกาสให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามแสดงความอาลัยณศาลาการเปรียญวัดอุดมธานีพระอารามหลวงอำเภอเมืองนครนายกโดยมีนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ และนายธนวัฒน์ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ภายในพิธีเป็นไปด้วยความสงบและสำรวม ผู้เข้าร่วมต่างเปี่ยมด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ที่พระองค์ทรงอุทิศพระวรกาย ตลอดพระชนชีพ เพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อประเทศชาติ ทั้งด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การส่งเสริมอาชีพ และการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประสบนิกรทั่วประเทศ
ศาลาการประเรียนวัดช่องแสมสารตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายอนุศักดิ์พิริยะอมรนายอำเภอสัตหีบเป็นประธานในพิธีร่วมลงนามถวายความอาลัยและถวายน้ำสงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาคมและภาคประชาชนชาวอำเภอสัตหีบเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระองค์ที่ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ตามที่กระทรวงมหาดไทยแจ้งให้จังหวัดและอำเภอทั่วประเทศจัดพิธีถวายน้ำสงพระบรมศพเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแสดงความอาลัยจังหวัดชลบุรีจึงกำหนดสถานที่ในแต่ละอำเภอให้ประสบนิกรได้ร่วมรำลึกและถวายความจงรักภักดีแด่พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างสมพระเกียรติ